วันนี้นะคะเราจะพามาทำเมนูออมเล็ตนะคะ
ติดตามกุ้งก็ตรงนี้ครับ
ใส่แฮมนะคะ แล้วก็พริกหวาน เราไปดูเครื่องปรุงกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ
เครื่องปรุงนะคะที่เราจะต้องมีนะคะ ก็มีพริกหอมพริกหวานนะคะ หรือว่าพริกยักษ์นั่นเองนะคะ จะใช้กี่สีก็ได้แล้วแต่เราเลย แต่อันนี้เราซื้อมาเป็นแพ็คนะ มี3สีเลย แล้วก็ใช้ไข่ไก่นะคะ อันนี้เราใช้ไข่ไก่ประมาณ2ฟองนะคะสำหรับทาน1ท่านเนาะ แล้วก็ของเราเนี่ยวันนี้เลือกเนื้อสัตว์นะคะ เป็นแฮมนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครจะใช้เป็นกุ้งหรือเป็นเนื้อตัวอื่นๆก็ได้นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือนม วันนี้เราจะใช้นมโรงเรียนนะคะ นมโรงเรียนที่เด็กไม่ค่อยดื่มกันเนาะนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าขั้นตอนการเตรียมเครื่องเนี่ยต้องทำยังไงกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องนำพริกมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาหั่นพริกหวานกันนะคะ วันนี้เราจะหั่นพริกเนี่ยให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เป็นลูกเต๋าเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ส่วนปลายเนอะ เพราะว่าเดี๋ยวส่วนตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปทำเป็นสลัดหรือทำอย่างอื่นได้นะคะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ สีแดงนะคะ เอาแต่พริกนะคะ นิ้วไม่เอาค่ะ ต่อไปเป็นพริกเขียวนะคะ สุดท้ายนะคะ หอมใหญ่ค่ะ อันนี้ใส่ไปจะช่วยทำให้หวานนะคะ มีรสชาติหวานอร่อย หั่นเป็นลูกเต๋าเหมือนกันนะคะ แฮมนะคะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวตัวไข่นะคะ เราก็จะมาใส่นมกันนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ
มีเด็กแอบกินแฮม
เดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันนะคะ หรือถ้าใครมีเนยก็ใช้เนยก็ได้ค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปนะ ถ้าเกิดใช้เนยก็จะได้ความหอมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เครื่องลงไปก่อนนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยเลยค่ะ ชอบอันไหนก็ใส่อันนั้นเยอะหน่อยนะคะ เราก็จะผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดให้หอมกับพริกเนี่ยสุกเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราใส่แฮมลงไปนะคะ แฮมเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ
ใส่ไปแล้วเราก็คนคนคนไข่นะคะ อันนี้ให้เราใช้ไฟ อ่อนๆนะคะ เพราะว่ากระทะเราร้อนอยู่แล้ว คนเลยค่ะ เพื่อให้ตัวไข่เนี่ยเขากระจายตัวแล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ พอเขาเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ก็ พยายามผลักเขาไปกองอยู่ฝั่งนึงเนาะ นี่เริ่มเป็นก้อนแล้วนะ ได้แล้ว อันนี้เริ่มเป็นครีมแล้วนะคะ ได้แล้วเราเริ่มปั้นแล้วนะ เริ่มปั้นแล้วนะ ได้ออมเล็ตครึ่งก้อนนะคะ พอดีออมเล็ตของเราก้อนใหญ่ไปหน่อย <laughs> อ้ายเดี๋ยวก่อน อ้าย เอา
ป๊า ป๊าป๊า หนูจะกินหมัดฝรั่ง
เอา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ออมเล็ตนะคะ อันนี้เราจัดจานแล้วนะ เราก็นี่เลย กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อันนี้เป็นข้าว อะไรเอ่ย ข้าวมันปู ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย